จุดจุดจุดที่สุดในแก๊ง ใครดุที่สุดในแก๊ง
Okay, like bitch, stop. What the fuck is you doing? She
ใครแปลกที่สุดในแก๊ง
เก็บสะโพกเอาไว้โยกกับคนที่ใช่
ใครขี้ดองที่สุดในแก๊ง
Don't talk to me.
ใครหัวร้อนง่ายที่สุดในแก๊ง
อยากใส่ข้าวหัวไปเตะหน้ามึงทีบสองทีลูกหัวเก่งตาด้วย
ใครเปย์เก่งที่สุดในแก๊ง
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
ใครแพรวพราวที่สุดในแก๊ง
อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
ใครฮอตที่สุดในแก๊ง
Woke up rich, real bad bitch, playboy.
ใครดื้อที่สุดในแก๊ง ใครขี้เหงาที่สุดในแก๊ง
นี่คือเงานี่แหละเงา
ใครล่อเก่งที่สุดในแก๊ง
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัด
ใครอกหักบ่อยที่สุดในแก๊ง
เพราะเมื่อใดจะมีความรัก
ใครแม่พระที่สุด
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่
ใครนอนดึกที่สุด
เวลากลางคืนไม่ค่อยอยากนอนตื่นยามเช้าฟ้าสว่าง
ใครโรคจิตที่สุด
ขอบคุณจับขอบคุณทัชขอบคุณตักพี่สักพัก
ใครฉลาดที่สุด
เด็กน้อยเด็กดีต้องมีหน้าที่กิจกรรมด้วยกัน
ใครกวนตีนที่สุด
วางอาวุธแล้วก็ยกมือ
ยืนขึ้นเต้นในกระพรึบ
เสียงเพลงดังตะดือ
ใครสวยที่สุดในกลุ่ม
แม่คุณคนสวยทำบุญด้วยอะไร